โตเป็นสาวน้อยวัยสองขวบแล้ว น้องนาตาชา ลูกฟลุค-นาตาลี น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ เปิดภาพล่าสุดเบบีนาตาชา ลูกสาวคุณแม่นาตาลีเจียรวนนท์กับคุณพ่อฟลุคเกริกพล ยิ้มหวานน่ารักสุดๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่บอกเลยว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้าน ตั้งแต่คุณพ่อฟลุคเกริกพล มาจนน้องอาชิพี่ชายคนโตที่เกิดกับคุณแม่โบชยาดา มาจนถึงน้องนาตาชาที่เกิดกับคุณแม่ลีนาตาลีนั่นเอง มาวันนี้น้องนาตาชา ลูกสาวคนเล็กของบ้านมัสยวานิชเริ่มโตแล้ว อายุได้สองขวบแล้ว ฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดูมาแต่ไกล คุณพ่อคุณแม่ต้องห่วงมากแน่ๆ ว่าแล้วอย่ารอช้าไปชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ